เอาละครับ ลูกนกใหญ่แล้วนะครับ เหลือแค่สองตัวนะครับ เพราะว่าผมเอาสองตัวให้อ้ายผมแล้วนะครับ ให้อ้ายผมไปเลี้ยงอยู่ซำเหนือแล้วนะครับ ยังตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ ตัวผู้แม่นตัวฟากนี้นะครับ ตัวเมียแม่นตัวฟາກນີ້. เดี๋ยวผมสิเอาอาหารให้กินนะครับ ใหญ่แล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นกกางเขนดงนะครับ เดี๋ยวผมสิป้อนอาหารให้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็คืออาหารที่เราจะใช้ป้อนนะครับ อาหารไก่นะครับ เชื่องนะครับ เราสามารถจับได้นะครับ มันกินนะครับ กินเยอะมากนะครับ ใหญ่แล้วนะครับ ได้ประมาณ 10 ปลายมื้อเนี่ยนะครับ ถ้าผู้ใดอยากดูตอนที่ผมไปเอา ผมก็ทำคลิปไว้อยู่ในช่องแล้วนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ สี่ตัวนะครับ แต่ผมเอาสองตัวให้อ้ายแล้วนะครับ เอาอ้ายไปเลี้ยงอยู่ซำเหนือนะครับ สวยมากเลย ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้เป็นฝั่งนี้ ได้แล้วนะครับ มันอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิทำจอกใส่น้ำให้นะครับ ผมยังบ่ได้ใส่น้ำให้
Noj tsua li nej ntag, noj koj thiaj li nej ces noj tsua nej kub mus nej. Noj nej thiaj tau plab.